สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ภาวินีนะคะ อยู่เขตหลักสี่ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ บอกว่ารับนะคะลายลิซ่าค่ะ ผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายลิซ่าสีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกมากๆนะคะ สวมใส่กับเสื้อเฉดสีฟ้าใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะเสื้อสีขาวสีครีม สีน้ำเงินก็ยังใส่ได้คุณลูกค้าขาสำหรับเฉดนี้นะคะ คุณลูกค้านะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็เรียบหรูสวยงามมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อวันนี้นะคะนุ่มมีนะคะผ้าเช็ดมือแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาแถมไปให้ใช้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ให้นุ่มนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เลือกใช้งานผ้าไทยผ้าทอยคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ คุณลูกค้าขาทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายลิซ่าผืนนี้ใช่ไหมสีเทาอมฟ้าคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้ลดสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้คุณลูกค้าขาจัดให้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่อยากลองสวมลองใส่นะคะ ผ้าถุงกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาตัดดีตัดสวยค่ะ คุณลูกค้าขาทรงสวยเป๊ะมากๆ ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนสะโพกใหญ่เหมือนนุ่มเนาะนุ่มเอวสามสิบสะโพกสี่สิบคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ตัดเป็นทรงสอบแบบนี้ค่ะ ตัดเป็นทรงสอบยาวแบบนี้ใส่แล้วจะทำให้เรานะคะ คุณลูกค้าขาพางสะโพกทำให้ดูแบบว่าเป็นสะโพกเล็กๆนะคะ คุณลูกค้าขาดูผอมแล้วก็เพียวเพียวด้วยคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆแต่ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนสะโพกเล็กอย่างเช่นเอวสามสิบแต่สะโพกแค่สามสิบหกแบบนี้คุณลูกค้าจ๋านุ่มขอแนะนำให้ตัดเป็นกระโปรงทรง เอ บานค่ะ คุณลูกค้าคะจะทำให้เรานะคะแลดูมีสะโพกผายแล้วสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าสวมใส่งานราตรีคุณลูกค้าคะนุ่มแนะนำให้ตัดเป็นกระโปรงหางปลากระโปรงหางปลาสวยๆคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยอยากตัดรูปแบบไหนบอกได้เลยนะคะพี่ขาผืนนี้ค่ะสีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกค่ะสีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกคุณลูกค้าขาถ้าให้ทางร้านตัดให้นะคะทางร้านจะอัดผ้ากาวค่ะอัดผ้ากาวแล้วตัดให้เลยคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะผ้านะคะราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาทผ้าราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าให้ทางร้านตัดให้ด้วยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทงานสั่งตัดรอไม่นานงานสั่งตัดรอไม่นานนะคะคุณลูกค้าขาจัดส่งสินค้าภายใน เจ็ดถึงสิบ วันสำหรับนะคะงานสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับงานสั่งตัดนะคะคุณลูกค้านะเห็นไหมคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงก็สวยค่ะตัดเป็นผ้าถุงก็สวยเช่นเดียวกันถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยงานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยมากๆตัดเป็นผ้าถุงยิ่งสวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อเหมือนที่นุ่มบอกสีฟ้าใส่ได้สีน้ำเงินใส่ได้สีขาวสีครีมใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อลูกไม้นะคะที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายเลือกใส่เลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ภาวินีนะคะ ยู เค หลักสี่ค่ะกรุงเทพมหานครคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะที่เลือกชมเลือกช็อปนะคะผ้ารุ่นนี้เข้ามาคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะแต่ถ้าอยากเลือกนะคะว่ามีสีอื่นๆสีอะไรอีกบ้างคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะจะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมได้เลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ภาวินีนะคะ ยู เค หลักสี่ค่ะกรุงเทพมหานครขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวรอดูรอชมนะคะรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนรอดูรอชมได้เลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะสินค้าโปรโมชั่นนะคะผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมที่นุ่มบอกว่าสั่งซื้อสามผืนนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มๆแบบนี้แถมฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลยว่ามีลายอะไรกันบ้างแล้วที่สำคัญมีหลากหลายสีมากๆให้คุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปนะคะคุณลูกค้านะเรามากันที่ผ้าลายแรกเลยคุณลูกค้าคะราคาหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหกร้อยเก้าสิบบาทนุ่มก็มีนะคะนี่เลยคุณลูกค้าขาผ้าเช็ดมือน่ารักมากผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้เลยผลิตภัณฑ์คุณภาพนะคะคุณลูกค้าขาสินค้าแปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะที่เป็นผ้า ที่เป็นผ้าเช็ดมือแบบนี้คุณลูกค้าขาแถมไปให้ใช้ฟรีหนึ่งผืนด้วยสั่งซื้อหนึ่งชิ้นแถมหนึ่งผืนถ้าสั่งซื้อสองผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทก็แถมให้สองชิ้นเลยโอเคไหมคะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปได้หรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะในช่วงเทศกาลคุณลูกค้าขางานบวชงานแต่งบุญกฐินเนาะจะไปตัดติดไว้หรือว่านะคะจะซื้อนะคะแบบว่าใส่ด้วยกันกับครอบครัวของเราคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่ดีงามมากๆคุณลูกค้าขาวันนี้เรามาดูกันที่ลายแรกเรียกว่าลายลิซ่าคุณลูกค้าขาเซตนี้ลายลิซ่านะคะคุณลูกค้าขามีหลากหลายเฉดสีมากๆมีหลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สีกลมผืนนี้สีกลมคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีเข้มๆชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินคุณลูกค้าขาชอบมีเสื้อสีน้ำเงินเยอะเลยหรือว่าคุณลูกค้าที่แบบว่าชอบใส่ผ้าถุงที่เป็นเฉดสีเข้มเพราะว่าเสื้อใส่ง่ายเสื้อหาใส่ง่ายคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อขาวเสื้อครีมได้เลยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขานะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาไม่พอค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองครีมสวยละมุนตามากๆสวยละมุนตามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แต่ถ้าอยากให้นุ่มตัดให้ด้วยคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยกับสีแดงค่ะสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าขาหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับเป็นเซ็ตโปรโมชั่นซื้อสามผืนวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ยินดีคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงมะเหมี่ยวนะคะคุณลูกค้านะบอกแล้วว่ามีหลากหลายเฉดสีให้ชมให้ช็อปด้วยนะคะ มาต่อที่สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอลายลิซ่าสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาสวมใส่กับเสื้อเฉดสีชมพูสีขาวสีครีมใส่ได้เลยสวยแล้วก็สดใสมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับสีชมพูกลีบบัวผืนนี้คุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะจะชอบเป็นแบบสีพาสเทลคุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้าค่ะสีเทาอมฟ้าสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ค่ะสั่งซื้อสามผืนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณลูกค้าขาเลือกลายผ้าเลือกสีผ้าได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะผืนนี้สีฟ้าราชินีผืนนี้สีฟ้าราชินีสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเหมือนที่นุ่มบอกมีหลายลายแล้วก็หลายสีมากๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยเดี๋ยวนุ่มนะคะจะลงนะคะให้ดูหลายๆลายเลยนะว่ามีลายอะไรบ้างแล้วก็แต่ละลายมีกี่สีนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยจะรับเป็นเซตอ่าจะรับไปลองใช้ก่อนหนึ่งผืนก็ได้นะคะหรือว่านะคะเคยใช้แล้วเดี๋ยววันนี้โปรโมชั่นดีมากๆสั่งซื้อสามผืนเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอคุณลูกค้าคะวันนี้นุ่มยังมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะกับอีกหนึ่งสีขายดีคุณลูกค้าขาสีนี้ขายดีมากๆเพราะว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีชมพูนะคะแต่ไม่ชอบชมพูที่หวานหรือว่าชมพูที่แบบแป๊ะจนเกินไปคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูกะปิค่ะผืนนี้สีชมพูกะปิคุณลูกค้าขาสวยละมุนมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปนะคะเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้าค่ะศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีให้บริการคุณลูกค้าทั่วไทยเลยนะคะจัดส่งฟรีนะคุณลูกค้าคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเซตนี้ลายลิซ่าคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะนี่ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เป็นงานสั่งตัดเนาะงานสั่งตัดพิเศษนะคะของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการปุ้ยคนเก่งนะคะ คุณลูกค้าค่ะจากสำนักงานนะคะ สาขาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารจ้าวันนี้นะคะ สั่งตัดเพิ่มเติมนะ วันนั้นก็สั่งตัดเป็นเสื้อผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็เป็นลายขอสีกรมวันนี้เพิ่มเติมนะคะ อีกหนึ่งตัวคุณลูกค้าค่ะเซตนี้สวยมากๆค่ะ เลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอลายลิซ่าคุณลูกค้าค่ะสีเทาอมฟ้านะคะ สวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดนะคะ ให้กับคุณผู้ชายเนาะคุณลูกค้าค่ะก็จะมีกระเป๋าเจาะแบบนี้หนึ่งใบเนาะทางร้านของเราตัดนะคะ ก็จะมีทรงคอนะคะ ก็จะเป็นคอจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคอปกคอเชิ้ตค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะในราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณลูกค้าค่ะจัดให้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่นะคะของคุณผู้ชายไซส์ S นะคะก็จะเป็นอก สามสิบแปด ค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ จัดให้ สี่ ไซส์นี้ในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้านะคะคุณลูกค้านะคะไซส์นะคะตั้งแต่ สี่สิบหก นิ้วขึ้นไปเนาะคุณลูกค้าค่ะทางร้านขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะเนื่องจากต้องใช้ผ้าเพิ่มเติมอีกนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งตัดเสื้อผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณมากๆเลย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เลือกผ้าตัดกันได้เลย วันนี้คุณลูกค้านะคะ เลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะลายลิซ่านะคะทอเครื่องสองตะกอผืนนี้คุณลูกค้าคะค่าผ้าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาค่าผ้าหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าคะผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรคุณลูกค้าก็สามารถนำไปออกแบบดีไซน์ตัดเย็บเพิ่มเติมเองได้เลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะจ๊ะชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะสนใจสั่งตัดเสื้อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าจะนำเบอร์โทรเบอร์นี้มาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ นี่เลยค่ะงานสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้านะคะ เลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอนะคะ ลายลิซ่าสีชมพูกะปิผืนนี้เลยคุณลูกค้าค่ะตัดเสื้อได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกตัดเป็นทรงคอจีน เลือกไปตัดเป็นทรงคอจีนของคุณผู้ชายนะคะ คุณลูกค้าค่ะจะมีกระเป๋าเจาะด้านบนแบบนี้หนึ่งใบนะคะ ไซส์นี้คุณลูกค้าค่ะอกสามสิบแปดรอบอกสามสิบแปดนิ้วนะคะหนึ่งผืนตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะหนึ่งผืนตัดเสื้อได้หนึ่งตัวเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะคุณปุ้ยนะคะ ผู้จัดการคนเก่งนะคะ อยู่ที่นะคะสาขาจังหวัดมุกดาหารขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคุณลูกค้าจ๋าที่สั่งตัดเข้ามาในวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใส่เสื้อเท่าไหร่ใส่เสื้ออกเท่าไหร่ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาตัวนี้อกสามสิบแปดไซส์ S นะคะคุณลูกค้าขาไหล่อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบห้านิ้วความยาวแขนเก้านิ้วค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าได้เลยนะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าขาเพียงแค่อัดผ้ากาวด้านในเพียงแค่อัดผ้ากาวด้านในคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆไม่ต้องใส่ซับในนะคะทางร้านของเราไม่ได้ใส่ซับในนะคะเป็นงานสั่งตัดเป็นงานตัดนะคะที่ผ้าแล้วก็อัดผ้ากาวเลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะชื่นชมชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะเลือกดูเลือกช็อปได้เลยรวมไปถึงของคุณผู้ชายคุณลูกค้าขาสนใจสั่งตัดได้เลยถ้าเสื้อของคุณผู้ชายนะคะจะมีอยู่สองทรงเนาะจะมีทรงที่เป็นคอปกคอเชิ้ตนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะเสื้อคอจีนเท่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้านะสนใจสั่งตัดเสื้อนะคะเลือกผ้าได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้จัดการคนเก่งนะคะหัวหน้าปุ้ยนะคะท่านผู้จัดการคนเก่งนะคะคุณปุ้ยนะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณพี่ภาวนานะคะคุณลูกค้าจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้นะคะสั่งตัดชุดไทยนะคะเตรียมสวมใส่นะคะร่วมงานแต่งคุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะเป็นผ้าตัดชุดเลือกใช้เป็นผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับนะคะผ้าไทยผ้าทอลายลิซ่านะคะเฉดสีชมพูจะมีนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูกลีบบัวสวยๆสดใสแบบนี้คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบแบบว่าสีชมพูเข้มๆเหมือนที่นุ่มสวมใส่เรียกว่าสีชมพูกะปินะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิคุณลูกค้าก็สามารถเลือกช็อปได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่ภาวนาค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่สั่งตัดนะคะเป็นเสื้อนะคะคุณลูกค้าขาลักษณะของเสื้อจะตัดเป็นนะคะคอนะคะทรงไทยจิตรดาทรงไทยจิตรดาแขนยาวคุณลูกค้าขาบริเวณไหล่ตรงนี้ สิบสี่จุดห้า นะคะรอบอก สามสิบแปด นิ้วรักแร้ สิบแปด ความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วคุณลูกค้าขาปลายแขน เก้า นิ้วปลายแขน เก้า นิ้วสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาไหล่นะคะคุณลูกค้าขาตรงไหล่นะคะคือบริเวณจุด center ตรงนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้คุณลูกค้าสามารถแจ้งสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะไหล่ สิบ สี่จุดห้า ค่ะ รอบอกคือใต้รักแร้จากซ้ายมาขวา รอบอกคือใต้รักแร้จากซ้ายมาขวา คุณลูกค้าวัดแผ่นหน้ารวมกับแผ่นหลัง บวกกันมาได้ สามสิบแปด นิ้วได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ วงแขนตรงนี้ วงแขนตรงนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ วงแขน สิบแปด นิ้ว วงแขน สิบแปด นิ้ว คุณลูกค้าขาความยาวแขน คือเราวัดจากนะคะ บริเวณหัวไหล่ตรงนี้นะคะ มาจนถึงสุดปลายนะคะ ปลายเสื้อตรงนี้คุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงปลายแขนตรงนี้ เก้า นิ้ว คุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากคุณลูกค้านะคะ แล้วคุณลูกค้าบอกว่าแต่งนะคะ คุณลูกค้าขาแต่งเป็นชายระบายตรงนี้ แต่งเป็นชายระบายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวเสื้อนะคะ จากบริเวณตรงต้นคอตรงนี้มาถึงนะคะ นี่เลยนะคะ ความยาวเป็นเสื้อทรงครอปเหมือนที่นุ่มใส่ความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ดังนั้นคุณลูกค้าบอกว่าเราเพิ่มเติมนะคะ ด้วยต่อชายระบาย ตรงนี้คุณลูกค้าขาต่อชายระบายนะคะ ตีย้วยนะคะ จับย้วยให้มีความย้วยสวยงาม คุณลูกค้าขาเพิ่มเติมลงมาอีก ห้า นิ้ว เพิ่มเติมลงมาอีก ห้า นิ้วสำหรับผ้าแผ่นนี้ คุณลูกค้าบอกว่าต้องต่อลงมาอีก ห้า นิ้ว เวลาทำเป็นทรงย้วยจะสวย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเสื้อทรงนี้คุณคุณลูกค้าขาเสื้อทรงไทยจิตรดาต่อชายเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาแต่งชายเสื้อนะคะ แต่งชายเสื้อคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ภาวนาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ คุณพี่นะคะ สั่งตัดนะคะ กระโปรงหางปลา สั่งตัดกระโปรงหางปลาคุณลูกค้านะคะ ใส่งานกลางคืนก็ได้เห็นไหมแบบว่าใส่ร่วมงานแต่งคุณลูกค้าขาใส่ร่วมงานแต่งเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆ คุณลูกค้ารอบเอว สามสิบ นิ้วเท่านุ่มเลย สะโพก สามสิบแปด นะคะ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยน่ารักมากๆ ผืนนี้สวยน่ารักมากๆ คุณลูกค้าขานุ่มนะคะ เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว เห็นไหมคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลย ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเอง คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้แล้ว คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้แล้วค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้ เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาเลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคน ผ้าฝ้ายหมักโคนลายลิซ่า ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ คุณลูกค้าขาสวยไหม ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าสั่งตัดได้ เลือกผ้าสั่งตัดได้ จะเลือกเป็นผ้าเซ็ตเหมือนคุณพี่ภาวนาก็ได้ คุณลูกค้าขาเซ็ตนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าให้ทางร้านตัดให้ ให้ทางร้านตัดให้บอกตัดเหมือนคุณพี่ภาวนาเลย กระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงหางปลา เสื้อเป็นทรงไทยจิตรดานะคะ แต่งชายเสื้อแบบแต่งย้วยแบบนี้ คุณลูกค้าขาแต่งชายเสื้อแบบย้วยแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาท เสื้อพร้อมกระโปรง เสื้อพร้อมกระโปรงราคา สองพันห้าร้อย บาทวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับสร้อยพร้อมต่างหูสวยๆเป็นของขวัญของฝากของแถมไปให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งจ่ายสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าขาสวมใส่งานแต่งสวมใส่งานแต่งงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านมีของขวัญของฝากเพิ่มเติมไปให้ด้วยหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าขาวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับของขวัญของฝากเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวคุณลูกค้าขาสุดไฮโซสุดไฮโซสุดพรีเมียมคุณลูกค้าขาทางร้านขออนุญาตแถมให้หนึ่งชิ้นทางร้านขออนุญาตแถมให้หนึ่งชิ้นเซตนี้ผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดกระโปรงคุณลูกค้าขาราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาทหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝาก นี่เลยนะคะนุ่มก็มีถุงผ้าแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยคุณลูกค้าขาหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยทางร้านยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะหรือว่าจะเลือกรับเป็นเซตนี้ดีค่ะ สีชมพูกะปิสวยๆสีชมพูกะปิสวยๆจะเป็นเฉดสีเดียวกับที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยจะสั่งตัดเป็นชุดเหมือนคุณพี่ภาวนาแบบนี้คุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาทรับสร้อยพร้อมต่างหูแถมให้ฟรีหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดลายแพรวาสีชมพูกะปิคุณลูกค้าขาสั่งซื้อวันนี้คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆน้องมีกระเป๋าแถมให้วันนี้นะคะคุณลูกค้าขาสุดพิเศษนะคะมีกระเป๋าสวยๆแถมให้หนึ่งชิ้นด้วยกระเป๋าใบยาวขนาดเก้าคูณสิบเก้าเซนติเมตรคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีทันทีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเฉพาะนะคะผ้าลายแบบนี้คุณลูกค้าขาผ้าลายนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าขาหกร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีนะมีถุงผ้าแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะสีฟ้านะคะคุณลูกค้าขามีอีกสี่เฉดสีค่ะมีอีกสี่เฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปคุณลูกค้าขาสีฟ้าราสีฟ้าราชินีสีฟ้าสวยสดใสมากๆคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าจะเป็นสีเหลืองครีมครีมถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ชอบสีเข้มมากคุณลูกค้าเลือกผืนนี้เลยค่ะสีเหลืองครีมครีมสีเหลืองที่สวยสีเหลืองที่พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะสีแดงค่ะสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆสีแดงมะเหมี่ยวสวยๆเซตนี้เลยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อนะคะเป็นของขวัญของฝากนะคะคุณลูกค้าขาซื้อเป็นของขวัญรับไหว้ของรับไหว้งานแต่งนะคะของขวัญงานเกษียณช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็จะได้รับกระเป๋าสวยๆได้รับกระเป๋าสวยๆหนึ่งใบแถมให้ฟรีทันทีเลยนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะอ่าเฉพาะนะคะสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงไปตัดกระโปรงคุณลูกค้าขาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะผืนละหก ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะถุงผ้าแล้วก็มีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรี รวมไปถึงสีกรมเข้มรวมไปถึงสีกรมเซตนี้คุณลูกค้าขาขายดีมากๆ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เช่นเดียวกัน ถ้าสั่งตัดเป็นชุดไทยเหมือนที่คุณพี่ภาวนาสั่งตัด คุณลูกค้าจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลย สั่งตัดชุดไทยแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท ได้สวยพรีเมียมแบบนี้สวมใส่งานแต่ง สวมใส่งานบุญงานงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะนุ่มขออนุญาตนุ่มขออนุญาตสวมให้ดูนิดหนึ่งนะคะเป็นอะไรที่สวยและนุ่มชอบมากนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นนุ่มใส่ในเร็วๆนี้ <laughs> คุณลูกค้าจะได้เห็นนุ่มใส่ในเร็วๆนี้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่า ชอบมากเลยนะคะเป็นทรงที่สวยเป็นทรงที่สวยมากๆคุณลูกค้าขาเหมือนที่คุณพี่บอกมีความหรูหราสวยงามสามารถแบบว่าสวมใส่นะคะไปงานแต่งได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาแล้วใส่สวยด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสีชมพูกลีบบัวค่ะ สีชมพูกลีบบัวนุ่มจะใส่แล้วเป็นแบบไหน <laughs> นี่เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยสั่งตัดเฉพาะเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสั่งตัดกระโปรงหางปลาด้วยที่เข้าเซตกันแบบนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาราคาเซตละ สองพันห้าร้อย บาทราคาเซตละ สองพันห้าร้อย บาทอันนี้นุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะอันนี้นุ่มปกตินุ่มจะใส่เสื้ออกสามสิบหกตัวนี้อกสามสิบแปดใส่แล้วอาจจะดูใหญ่อาจจะดูหลวมไปนิดนึงนะคะ สวยไหมคะคุณลูกค้าขาน่ารักดีเนาะแบบว่าปิดนะคะบริเวณตรงแบบว่าตรงหน้าท้องตรงนี้ด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะคะไอเดียดีๆจากคุณพี่ภาวนาคุณลูกค้าจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจ้าคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาความยาวเบ็ดเสร็จของเสื้อตัวนี้นะคะตรงนี้ความยาวนะคะลงมาเป็นเสื้อครอปสิบแปดนิ้วนะคะแล้วแต่งระบายตรงนี้คุณลูกค้าขาในส่วนของที่แต่งระบายตรงนี้นะคะความยาวนะคะคุณลูกค้าขาห้านิ้วค่ะในส่วนของที่แต่งระบายคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะแต่งระบายย้วยๆนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาความยาวเอ่อความกว้างของผืนผ้าตรงนี้นะคะห้านิ้วค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสวยดีเนาะน่ารักนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคุณพี่ภาวนานะคะคุณพี่ภาวนาบอกว่าลองตัดเลยแล้วเดี๋ยวจะขายดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าสวมใส่ไปงานแต่งสวมใส่ไปร่วมงานแต่งเพิ่มความหรูหราให้กับชุดไทยเนี่ยค่ะคุณลูกค้าขาแต่งเพิ่มเติมนะคะแต่งเสื้อเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดนึงคุณพี่แบบแนะนำมานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะชุดที่จะสวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเตรียมนะคะไว้ใส่งานแต่งเห็นไหมสวยไหมล่ะ อยากสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าลองก่อนค่ะลองสักหนึ่งชุดก่อนคุณลูกค้าขาราคาไม่แพง สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าได้เสื้อแล้วก็ได้กระโปรงด้วยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นพิเศษมีสร้อยพร้อมต่างหูแถมให้ฟรีด้วยมีสร้อยพร้อมต่างหูแถมให้ฟรีด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเพิ่มเติมมาให้อีกสิบเซต เพิ่มเติมมาให้อีกสิบเซตสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสั่งตัดชุดไทยแล้ววันนี้คุณลูกค้าขาเรานะคะก็มีสร้อยพร้อมต่างหูแถมให้ฟรีอีกด้วยคุณลูกค้าขายังไงวันนี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยคุณพี่จ๋าคุณพี่ภาวนานะคะคุณลูกค้านะคะจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆนะคะที่สั่งตัดชุดไทยคุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดไทยสวมใส่งานแต่งคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเดี๋ยวทางร้านนะคะแถมสร้อยแล้วก็ต่างหูแบบนี้ไปนะคะแถมไปให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะก็ไปใส่สวยๆได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านใดช็อปสินค้ารุ่นไหนหรือว่านะคะสั่งตัดชุดอะไรนะคะสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดเสื้ออะไรยังไงก็เดี๋ยวเราดูรอชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามกดติดตามกด subscribe รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากที่ทางร้านมอบให้นะคะสงวนสิทธิ์เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นนะคะ